อีกแล้วเหรอ ด่านนี้อีกแล้วเหรอ
ด่านนี้มีคนตาย
อุ๊ย <laughs> พี่ทำไมเขาล็อกเครื่องแต่หน้าหนูอย่างนี้
ตัวอะไรอ่ะ อุ๊ยไอ้หยอย
ชัดเลย สมพรปาก นั้น <laughs>
ทำไมมันไม่มีแผ่นไม้วะกูไม่เข้าใจแบบเหี้ยอะไรเนี่ย
เล่นด้วยกันไหม เสาอยู่ตรงนั้นอีกต่างหาก
ดูดีไม่มีแผ่นไม้ให้เล่นโคตรงง โอ้ยใหญ่สายเฝ้าด้วยเอเคสุดยอด อย่าปั่นเลยนะ อย่าปั่นเลยนะอย่าปล่อยให้โอกาสเสียไป
ได้เลย
นี่มันเซอร์ ปีไหนเนี่ย โอ้โห อ่ายืนมองหน้าไปเลยแล้วกัน
ตูมแตม
<laughs> แม่งมีขู่มีขู่ <laughs> เอ้าทำไมอัดไม่ได้หรอไม่ได้อัดหรอ
ใครจะกล้ามาทำพี่หนู
ไปนะเจอกัน
ไป ไปใช้ชีวิตซะ
ไม่ใช่ลูกเองหรือเปล่า
ไม่ได้ใช้ ดูทรงแล้ว นอกจากคนหนึ่งมีถอนเสาอะ
อ่ะ ไม่เฝ้ากูแล้วตอนเนี้ย ฉีกไปเลยแล้วกัน
ซื้อเลย พี่อยู่ไหน
พี่อยู่รถเหลือง
เขายังไล่พี่อยู่ปะ
ใช่ครับ
มันรักอะไรพี่กูนักไง ฮัลโหล
killer เป็นสลิมหรือเปล่า
แม่งเหอะ
มันเป็นสลิมมันเฝ้าแต่พี่ อุ๊ย
ยอมเสีย
นั่นเลย
ไล่เลยพี่มันเป็นเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ เออ
ก็พับไปที่หน้ามันเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
พี่ไปปั่นอะไรก็ได้เดี๋ยวไปเล่นเอง
ไม่เอา จบสิ้นแล้ว
คานเข้าไม้แป๊บ
มาพี่ มาไหม ไปเลยแล้วกัน
ฉีกฉีกฉีก
สวย
ได้ยาวมาก
หนูติดถังอ่ะ
หนีก่อนเพื่อนหนีก่อนเพื่อน
เจ๋ยเหี้ยนี่แม่ง โบลิ่งออกไป ไปช่วยพี่เรา โบลิ่งไปช่วยพี่เรา โบลิ่ง
ผมจองเสาร์นี้
ไม่ได้ หีเวนนี่ ไป โบลิ่งขอโทษ แม่งเลย
เป็นไงล่ะ เกมหน้าเล่นกันไหม
<laughs>
<laughs>
ทำไมคุณพูดแบบนี้ <coughs> เกมหน้าเล่นกันไหม โอ้ถ้าเจอแบบนี้หนูว่าก็เล่นยาก
แล้วมันเฝ้าพี่คนเดียวเนี่ยนะไอ้ killer
ใช่ ถ้าไม่แลกก็ไม่ได้
แยกย้ายกัน เออ
อยู่ดีกว่า
ไม่นั้นลมซ่อง
มันต้องเปลี่ยนกันเล่นนะสาว เบื่อตัวเหี้ยนี่จังเลย กล่องพยาบาลนั้นใช้หรือยังล่ะน่ะน่าสงสาร เหลือแต่ซากอารยธรรม พี่ดูมันแล้วกัน <chuckles> เอาเกมก่อนวะ ทันไหมวะ ไม่ทันแน่เลยวะ
ตายอยาก น้องโบลิ่ง
ก็มีสิ่งนั้นเลยละกัน ดูต่อวะ อ่า ช่วยไม่ กำ
อุ้ย
แล้วอ่ะ มีสิ่งนั้นไหมเพื่อน มีสิ่งนั้นไหม
เพื่อนไม่มีอะไรเลยนะ <laughs>
กำมัดแล้ว โอ๊ย ไปก่อนแล้วกัน
โดนไปดิไอ้หยอย มันมีไม้แตกนะ
อุ้ยพ่อ โอ้ย แคนมาเพื่อนท่ออยู่ตรงนี้ มันเหยียบท่อปั๊บเลยวันนี้